สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมก็จะพามาทำอาหารเสริมนะคะให้หอยขมกินค่ะ เราก็จะมาใช้มะละกอสุกเนี่ยนะคะทำอาหารให้หอยขมนะคะเพราะว่ามะละกอสุกเนี่ยเป็นผลไม้นะคะที่ช่วยนะคะให้ระบบขับถ่ายนะคะทำงานดีมากขึ้นค่ะ และแม่ไหมก็คิดว่าหอยขมก็น่าจะชอบมากๆด้วยนะคะเดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ วันนี้แม่ไหมใช้แป้งข้าวเหนียวที่เป็นผงๆนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ปอกมะละกอกันก่อนนะคะใช้ก็ไม่เยอะนะคะ ที่เหลือคนก็จะกินค่ะ นี่นะคะทำแค่นิดเดียวค่ะแค่นี้ก็ได้เยอะมากๆแล้วค่ะ นี่นะคะแม่ไหมก็จะทำแค่ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ เอาเปลือกออกด้วยค่ะ เปลือกออกด้วยนะคะ นี่นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะสูตรนี้นะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้น เล็กๆพอสมควรนะคะ นี่แหละค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาตักแป้งข้าวเหนียวนะคะมาผสมกับมะละกอของเรานะคะ ค่อยๆตักทีละน้อยนะคะแป้งเพราะเรายังคำนวณไม่ได้หรอกค่ะว่าจะต้องใส่แป้งเท่าไหร่นะคะไม่ต้องเติมน้ำนะคะเพราะว่าในมะละกอเขามีน้ำเยอะอยู่แล้วค่ะ อย่างนะคะมะละกอเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะ บีบเขาก่อนที่จะใส่แป้งก็ได้นะคะทำให้เขาเละก่อนก็ได้หรือว่าจะทำแบบแม่ไหมนี้ก็ได้นะคะไม่ผิดเลยค่ะทำแบบไหนก็ได้นะคะจากนั้นก็ค่อยๆนวดไปจนกว่าจะปั้นได้นะคะถ้าแป้งข้าวเหนียวไม่พอก็ค่อยๆตักเพิ่มนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนวดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะปั้นเป็นก้อนกลมๆได้ค่ะและนี่แม่ไหมก็ปั้นจนจะได้ที่แล้วนะคะจนเขาสามารถที่จะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่เละจนเกินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะปั้นได้พอดีเลยนะคะ ค่อยๆปั้นเป็นก้อนกลมๆไปค่ะ ปั้นให้หมดเลยนะคะ ก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดกันนะคะ เพื่อให้เขาแห้งค่ะ จะได้เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะ และนี่ก็คือนะคะ ก้อนมะละกอนะคะ อาหารเสริมนะคะแม่ไหมลองเอามาให้หอยขมที่เลี้ยงในกระมังนะคะ ลองกินดูค่ะ ดูปลาสิคะ ปลาเขายังชอบเลยนะคะแม่ไหมลืมบอกไปว่าถ้าหากคุณผู้ชมไม่ได้เอาตากแดดเนี่ย เวลาเอามาใส่ในน้ำเนี่ยนะคะเขาก็จะจมลงไปเลย แต่ถ้าเราเอาตากแดดเนี่ยเขาก็จะแห้ง เวลาที่เราเอามาให้เนี่ยเขาก็จะลอยก่อนสักพักนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะจมลงไป แต่ว่าคือการที่ให้เนี่ย และก็การที่ให้เนี่ยก็ควรจะวางบนก้านมะพร้าวนะคะ ให้เขาแบบจมน้ำได้นิดนึงนะคะ เพราะถ้าไม่มีอะไรวางนะคะ เขาก็จะจมลงไปใต้ก้นกระมังเลยค่ะ แล้วแม่ไหมก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะคือหอยจะได้กินเยอะหรือเปล่านะคะ แต่อย่างเงี้ยเราเห็นค่ะว่าเขาได้กินแน่นอนเห็นไหมคะ ขนาดปลายังชอบเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะนิ่มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพอโดนน้ำอ่ะ แป้งข้าวเหนียวพอโดนน้ำเขาก็จะค่อยๆนิ่มค่อยๆละลายนะคะ ปลาก็คอยมาแย่งกันกินเพราะเขาจะกินได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่แม่ไหมลองเอามาให้หอยนะคะกระมังนี้ดูนะคะ ดูสิคะกำลังไข่เลยค่ะ ยังตัวเล็กอยู่เลยนะคะ แต่ไข่ละนี่แม่ไหมเอามาให้นะคะ ลองดูนะคะว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะคะ เขาก็เริ่มมากินแล้วนะคะ เขาเริ่มรู้แล้วค่ะ เขาเริ่มรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมากันค่ะ นี่นะคะแม่ไหมก็ การที่จะให้อาหารแบบนี้นะคะ ไม่ควรจะให้เยอะนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่ากระมังของเราอ่ะเป็นกระมังใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเล็กขนาดไหนนะคะ อย่างกระมังอันเนี้ยใหญ่พอสมควรใบละ100อย่างเงี้ยนะคะ แม่ไหมก็จะให้สัก2 ถึง 3 ก้อนเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันน้ำที่จะเสียตามมาด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ อู้คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยเขาชอบมากเลยค่ะ ดูมากินใหญ่เลยนะคะโอ้โห หอยขมของแม่ไหมเนี่ยท่าทางจะชอบกินมะละกอนะคะ เนี่ยเขาคงจะอร่อยแล้วคงจะนิ่มนะคะ ดูสิคะกินกันใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้อาหารหอยขมอีกวิธีแล้วนะคะ และวิธีนี้นะคะก็ยังสามารถเก็บไว้ได้นะคะเก็บไว้ให้เขากินได้นานๆด้วยค่ะ และทำแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถประหยัดโอ้โหแม่ไหมเห็นแล้วนะคะชื่นใจแม่ไหมมากๆเลยนะคะที่เห็นหอยขมของตัวเองนะคะกินเก่งค่ะเห็นไหมคะอุ้ยน่าสะออนมากเลยนะคะเนี่ย คราวนี้หอยขมของแม่ไหมนะคงจะโตสักทีนะคะ เห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมการที่เราเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วเราหาอาหารให้เขากินได้เนี่ยนะคะแม่ไหมรู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหอยขมเนี่ยนะคะก็เพิ่งทดลองเลี้ยงนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะให้เขากินอะไรนะคะนอกจากพืชน้ำนะคะนอกจากคิดว่าเขาน่าจะกินแค่พวกต้นไม้ใบหญ้าที่เขาย่อยสลายนะคะเขาก็คงจะหากินเองนะคะเราคงไม่ต้องมาหาอาหารอะไรให้เขากินนะคะ แต่เราเอามาเลี้ยงนะคะอาหารไม่เพียงพอค่ะต้องหาอาหารให้เขากินด้วยนะคะ และแม่ไหมเองก็ยังต้อง ทดลองต่อๆไปนะคะเพราะแม่ไหมยังไม่ได้เก่งนะคะทำยังไงเขาจะโตนะคะ เพราะว่าแม่ไหมเองอยากมีอาชีพเสริมค่ะเพราะว่ามองดูว่าถ้าทำได้จะเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยเพราะว่าไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะแล้วยิ่งถ้าเลี้ยงในกะละมังอย่างเงี้ยก็จะสบายนะคะเราก็จะสามารถคัดได้ว่าตัวไหนพอขายหรือตัวไหนยังไม่พอขายนะคะ แม่ไหมก็จะชอบค่ะชอบมานั่งดูเขานะคะจะมีเก้าอี้มาวางไว้เลยนะคะมานั่งดูเขาทุกวันเลยนะคะเพราะว่าแม่ไหมต้องมาที่สวนค่ะ นี่ก็เลยหาวิธีนะคะที่จะให้เขาได้กินอาหารนะคะแต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องทดสอบดูต่อไปว่าการที่เขากินอาหารแบบนี้แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงน้ำล่ะคะน้ำจะเสียเร็วไหม อันนี้นะคะเราก็ต้องติดตามนะคะคอยติดตามช่องของแม่ไหมเรื่อยๆนะคะว่าหลังจากที่เราให้ อาหารเสริมของหอยขมที่ทำจากมะละกอสุกนี้นะคะ น้ำจะมีผลต่อน้ำไหมคะ ให้วันเดียวพรุ่งนี้น้ำเสียหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแม่ไหมก็จะมาบอกอีกทีนะคะว่าหลังจากที่เราให้อาหารแบบนี้แล้ว น้ำจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ